ส่องคฤหาสน์สุดหรูเป๊ก สัณณ์ชัยทำเอาแฟนๆว้าวติดกล้องยังกับ DSI หลายๆคนคงรู้จักสำหรับนักธุรกิจอย่าง เป๊ก สัณณ์ชัยสามีของนักแสดงสาวธัญญาธัญญาเรศ ที่ในช่วงนี้เจ้าตัวผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีช่องและมีรายการเป็นของตัวเอง หลังจากก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่า เจ้าตัวอาจจะเผลอใจจากภรรยาไปบ้างแต่ตอนนี้ดูเหมือนชีวิตครอบครัวของทั้งคู่ดีขึ้นมาก เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว แต่วันจะพาไปส่องบ้านสุดหรูของเป๊ก สัณณ์ชัยบอกได้ว่าอลังการสุดๆ น้อยคนที่จะได้เข้าไปปชม.แบบละเอียดขนาดนี้ โดยเจ้าตัวซื้อพื้นที่เปล่าและสร้างบ้านขึ้นมาเอง ที่ดินเปล่าอยู่ประมาณหลัก10 ล้านบาท สร้างบ้านงบประมาณให้คิดกันเอาเอง ทุกมุมในบ้านคือสวยและหรูสุดๆทั้งภายในบ้านและด้านนอกบ้าน และที่สำคัญการติดกล้องวงจรปิดพูดได้ว่าติด ทุกจุดของบ้านจะได้สามารถมองดูทั่วทุกมุมบ้านได้เอง กล้องติดฉ่ำมากๆจ้า